ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569เนาะพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนา 19 อาจารย์ดังนะพี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 69 ลาวพัฒนาออก 225 509ครับเลขล่างก็ออก55เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มสรุปให้ได้ตัวเดียวนะพี่น้อง ครับเด่น8บ่มานะพี่น้องเนาะ ครับ มา0955นะครับ วันนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มเลยนะพี่น้อง เซียนขาดปัดพี่น้องงวดที่ผ่านมาให้90ออก09ได้พี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งรูด0กับ5นะครับ0กับ5ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม พ่อช่างคมพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7พี่น้อง6กับ7ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่คนลึกลับพี่น้อง คนลึกลับบนล่างวิ่งรูด3กับ4นะครับ3 4ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อคนลึกลับเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งรูด0กับ1นะครับ0กับ1 ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนอุดรพี่น้อง พ่อเซียนอุดรบนล่างวิ่งรูด7กับ8นะครับ7กับ8ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม คนขอนแก่นพี่น้อง คนขอนแก่นบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4 4กับ5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนขอนแก่นเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษ09เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา บนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2พี่น้อง1กับ2ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับไปต่อครับผม พ่อสิงห์คนสารคามพี่น้องบนล่างวิ่งรูด8ตัวเดียวนะครับ8ตัวเดียว ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อ สิงห์คนสารคามนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่คำล่า บนล่างวิ่งโลด4กับ3เน้นที่4 4กับ3 3 4นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่คำล่าเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง ปู่07บนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่8นะครับ7กับ8 7 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่5นะครับ4กับ5ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะครับเนาะปู่โคราชนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงพี่น้อง แม่ยายนงบนล่างวิ่งรูด0กับ2นะครับ0กับ2ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด8กับ0นะครับ0 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อวันพี่น้อง พ่อวันบนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4พี่น้อง4กับ5ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อวันเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด3กับ1นะครับ 1 3นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งลูด6กับ7นะครับ6กับ7 6 7นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม เซียนชัยวาน เซียนชัยวานก็6กับ7นะพี่น้อง6กับ7ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด4กับ5นะครับ4กับ5ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง ของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งโดด5กับ6นะครับ5กับ6ครับแคปหน้าจอครับผม ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ บัดนี้พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง ครับ0 4คะแนน1 3คะแนน2 2คะแนน3 3คะแนน4 6คะแนน5 6คะแนน6 4คะแนน7 5คะแนน8 4คะแนนโอ้2ตัวได้พี่น้อง ลอง ครับ ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
นี่ล่ะ
ครับเด่น4กับ5นะพี่น้องเนาะ6คะแนนทอกัน7 5คะแนน เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ สายวิ่งสายลูดนะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกับพ่อแต้มอีกมื้อแลงหลังหวยลาวพัฒนาออก นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม